คนที่รู้หลักของพลังงาน ก่อนซื้อบ้าน เขาจะเข้าไป กลางบ้าน แล้วปล่อยจิตสบายๆดูซิรู้สึกอย่างไรกับบ้านหลังนี้ ถ้ารู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย แปลว่าใช่กับเรา แต่หากรู้สึกอึดอัดแปลว่ามีพลังงานลบ แต่หากตัวเลขของบ้านหลังนี้บังเอิญนะมันส่งเสริมต่อการทำมาค้าขาย มันสามารถเรียกทรัพย์เก็บทรัพย์ได้ คุณต้องใช้หลักการในการล้างพลังงานลบ บางคนจึงแก้ไขโดยการเขาเรียกว่า ปรับฮวงจุ้ยไงครับ เอารูปองค์พระรูปทะเลรูปแม่น้ำ นะฮะลำธารภูเขาแม่น้ำเนี่ยมาติดเอาไว้ หรือบ้านผมเนี่ยผมจะมีโต๊ะที่เอาออร์กอนพีระมิดมาวางไว้เห็นไหมเขาเรียกว่าการปรับพลังงานทางกายภาพเอาพลังงานเย็นๆมาใส่แทน ชำระล้างพลังงานลบให้หมดเลย เข้าใจไหมครับท่านครับ กับวิธีการที่สองครับก็คือการปรับทางพลังงานจิตก็คือการนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาออกมาเพื่อล้างพลังงานลบ ออกไปให้หมดทั้งบ้าน ซึ่ง ถ้าพลังงานบ้านหลังนั้นนะฮะมีพลังงานจิตของคนคนนั้นเนี่ย นะครับ <coughs> ข้างค้างเยอะคุณอาจต้องใช้วิธีการแผ่เนี่ยหลายครั้งหน่อย แผ่บ่อยหน่อย เพราะพลังงานมันฝังในบ้านจริงๆ เช็คเช่นเดียวกันครับเวลาคุณเอาสิ่งของเข้ามาในบ้าน ผมขอนะฮะ ต้องเช็คทุกครั้ง ถ้าพลังงานจากวัตถุชิ้นนั้นเนี่ย มันมีการส่งต่อจากบุคคลที่ไม่ดี เช่นอาจจะเป็นองค์พระแล้วกันเนาะ ที่แบบว่า มีการทำคุณไสยมนต์ดำ แล้วคุณมาตั้งไว้ที่บ้านปั๊บ เวลาคุณเอาของชิ้นใดเข้ามาในบ้านเนี่ย พลังงานนั้น มันจะลงสู่ธรณีทันที เพื่อล็อกเป็นพลังงานฐานของบ้านคุณทันทีคุณจำไว้นะครับ เช่นเดียวกันเวลาคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่แล้วคุณกลับมาที่บ้าน นะ แล้วคุณไม่ยอมล้างพลังงานของตัวเอง หรือเอาอะไรมาก็ไม่รู้ นั่นแหละครับทุกท่านครับ เพียงแค่เท้าของคุณเหยียบย่างเข้าไป ที่บ้านคุณปั๊บ พลังงานส่วนหนึ่งของคุณ จะถูกเชื่อมลงไปนะตกลงไปสู่ธรณีทันที กลายเป็นฐานพลังงานบ้านหลังนั้นทันที ดังนั้นใครจะมาใครจะไปที่บ้านของคุณ ดูดีๆครับว่าใครมาที่บ้านของคุณ ผมจึงตั้งเสมอๆเลยว่าคนที่จะมาบ้านเราได้ต้องเป็นคนดีมีเมตตา มีธรรมะในใจ มีจิตสำนึกที่ดีงามเป็นคนบุญที่มีบุญสัมพันธ์ต้องพร้องต่อกันจึงมาได้ ใครที่อยู่แล้วขัดแย้งต่อพลังงานดีๆของเรา ขอให้เขาออกไป อยู่ไม่ได้ อยู่แล้วก็ร้อน อยู่แล้วก็นะครับมันไม่สอดคล้อง ผมตั้งไว้เช่นนี้เพราะผมคือเจ้าบ้าน เช่นกันเวลาคุณอยู่บ้านหลังไหนปั๊บเจ้าที่เจ้าทางที่อย่างนั้น เขาจะแท็กพลังงานทันทีเลยว่า คุณคือเจ้าบ้านหลังนี้ และเขาจะเอาสารตรงนี้ส่งขึ้นไปบนศาลาว่าการใหญ่ ที่อยู่เบื้องบน เพื่อเป็นการแท็กพลังงานว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้วนะ เผื่อที่ว่าถ้าเกิดมีใครจะมาเป็นเจ้าของและมาทำผิดวิธีเนี่ยเขาจะได้นับแต้มบาปแต้มบุญได้ถูกต้อง การทำงานของระบบโลกที่เป็นอย่างนี้